โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย มันสเล
เฮ้ย ของใคร
ขยันเล่นทำไมได้ยินเสียงเมียแล้วแสลงไง
หยุด เราเป็นกษัตริย์ที่โสด เราไม่เคยมีลูกมีเมีย
จ้ะ
น้องข้าไม่ได้บอกเจ้าหรือไง ถ้าเจ้าได้พบหน้าข้าเหมราชแล้ว ตัวเจ้านั้น จะได้รับความตาย
คนทุกคนที่เกิดมา คงไม่มีใครหนีคำว่าตายไปพ้น หากแม้ว่าหม่อมฉัน จะต้องมาตาย ด้วยเนื้อมือขององค์จักรพรรดิเหมราช หม่อมฉันก็คงนอนตายอย่างมีความสุข เป็นคำตอบสุดท้าย ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเพคะ
โอ้โหท้าทายเหลือเกินนะ
ไม่ต้องใช้ตัวช่วย
โทษ
ได้ ถ้าอยากตายนะ ข้าเหมราช จะส่งเจ้า ไปลงนรกเอง
ไป
เฮ้ย
ไปเรียกปอเต็กตึงมา
ความยาวชีวิตของนาง
มาเก็บศพ
ตาย กูว่าตายแน่
ตายไงก็ตายไงไม่รอดหรอก เอาผ้าขาวมาด้วยมาห่อ
คงจะนึกสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้
อะไร เฮ้ย
หน้าเหมือนคนที่บ้าน
ไอ้เยเล่
พะยะค่ะ
ไล่นางไป
แล้วไม่ฆ่าล่ะ
กูให้ไล่ไง
เอาไปไล่ก็ได้
ไปไล่ออกไป
นี่แม่นาง กลับไปเถอะ กลับไปก่อน เชื่อฉันสิกลับไปก่อนเขายังไม่อยากเจอ เดี๋ยวถึงเวลากลับบ้านเดี๋ยวเขาเข้าบ้านเขาเอง
ไอ้เยเล่ ไอ้เล่ พวกไปไล่ไปคุยอะไรเขา
ไม่ยอมกลับ
ไม่เรื่องพระเจ้าสิงห์ ใช้ความน่าเกรงขามของท่าน
ไป
ไล่นางออกจากที่นี่ไป
กระหม่อมฉัน รับได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
เอาดูเฮี้ยมๆนะอย่าไปยิ้มใส่เขาล่ะ
แม่นาง
เออ
เขาไล่แล้ว ยังจะอยู่อีกเหรอเดี๋ยวก็ตายฟรีหรอกกลับไปได้แล้ว
ไม่กลับ
กลับไป
เขาไม่ยอมกลับ
บอกให้กลับไป
ไม่ยอมกลับแน่
จะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับกูกลับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ก่อน
นั่งก่อนดิมึงจะไปไหนล่ะ
ไม่มีเรื่อง
ไล่ไม่กลับ
ทหารข้า
พระเจ้าค่ะ
จัดการสิไล่ออกไป
เฮ้ยฝากด้วยเว้ย เจอราชครูกู จัดการ
ของจริงคนเนี้ย
แม่นาง ข้าบอกให้เจ้ากลับไปบัดเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าไม่อยากตาย
โอ้โห จะบ้าหรือไง
เขาไม่ยอมกลับ
ไปเล่นกับลูกที่บ้านไป
เขาไม่ยอมกลับ
นี่มึงดุไอ้โชกุนอย่างนี้ไหมเนี่ย
กล้ามาก ท้าทายข้าพเจ้าเหมาได้ ชะตาขาด แหม
ฟันแล้ว โอ้ได้แค่ง้างยังไม่ลงดาบ
ไหนบอกเจ้ามึงไม่ชอบผู้หญิงไง
เขาก็ไล่กูดิแต่ผู้หญิงคนนี้เขาท้าทาย
ออกไป เราไม่ชอบเราเกลียดผู หญิง เกลียด เกลียดที่สุด
กลับไปเหอะแม่นาง โอ้โห โอ้โห มีคึง ใครก็ช่วยไม่ได้ พี่บิ๊ก
โอ้ยมันไล่ออกโอ้ย
โอ้โห โดนไปหนึ่งปอด โอ้โห ขาอ่อน ขาอ่อน
โอ้โห
แหม
เจ้ากล้า เจ้ากล้า
กลับเถอะแม่นาง
บอกให้หยุด ออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม ตาย
ด้วยความกลัวและตกใจ
ไปลบไปลบมาเดี๋ยวช่วยประคอง
ถึงกับเป็นลมจะล้มมาทางตลกคงไม่ชอบครับ
รับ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  อายเล่รับ
เฮ้ย
เฮ้ย
กระเซไปหาผัวอย่างเดียวเลย
โอ้
ข้าไม่ลงไม่ได้ดูแล้ว
ยังไงแน่เนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้เจ้าเขาว่าไง
ป่านนี้ยังไม่ตายเลย
โอ้โห มือสั่น อันนี้สั่นกลัวหรือสั่นสู้เนี่ย
เหมราชประคองนางวางที่นึกจะวาง แทน
เสียงเล็กเสียงน้อย
เฮ้ย เฮ้ย เจ็บ
อะไร
ไม่เค
อะ
ยถูกผู้หญิงอะ
ไม่เคยเลย
ใช่
โอ้ชีวิตจริงกันน่าจะเผาๆมั่ง กันไล่กลับไปแล้วเขาไม่ยอมกลับ สั่นอะไรขนาดนั้น
เหมราชประคองนาง หวังจะวาง บนแท่น แล้วสวมสอด กอดด้วยแขน
อันไหน
เลือดกันแล่ง คนเข้ม เมื่อมองไป ในใจตก
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเห็น หน้าอก
โอ้โหว้าว สู้อีกคนบางพีได้ปะ
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย มึงพูดอะไรวะน่ะ
พี่พูดอะไร และไอเลยนะ
หุบปากไปเลยนะ ช่างน่ารัก น่าผูก เสมือน ดังภู ดอกเข็ม จะพาน้อง เข้าห้องพัก จะเรียนรัก ให้พอ จะเรียนรัก ทีละข้อ วันนี้ จะขอ ติวเข้ม กีฬารัก เคยเก็บกด เดียว จะเล่น ให้หมด ทุกเกม คนก็ไม่เคยด้วย เอ้ย เออ เออ
เฮ้ยเจ้าทำไมอ่ะ
ปกติเขาไม่เคยอุ้มไง
ทำไมอ่ะ
มีแต่เปิดห้องอีนั่นเข้าไปคอย เอาซะอุ้มไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยกูว่าเจ้าไม่ไหวแล้วล่ะ
ไอ้ช่วยไหมเนี่ย
ไม่ต้อง คุยความมานะ หนึ่ง
มานะอย่างนี้ดีแล้ว
สอง สาม เอ้ย โอ้โห เอ้ย
ยกเป็นโอลิมปิกเลย
เนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆ